ในภาวะที่โลกมีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วในปัจจุบันนี้ หลายคนก็คงสังเกตนะครับว่ารัฐบาลไทยทุกวันนี้มีการแย่งอำนาจกัน แล้วก็เกิดความอ่อนแอภายในรัฐบาล การปกครองประเทศต่างๆ การดูแลพี่น้องประชาชนก็เกิดปัญหามากพอสมควรคำว่ารัฐล้มเหลวนั้นผมก็เคยพูดในบางคลิปแล้วนะครับว่าเราอาจเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นก็ได้ แต่ปัจจุบันนี้มันมีความสุ่มเสี่ยงว่าคำว่ารัฐล้มเหลวนั้นมันใกล้กับคนไทยเข้ามาทุกทีแล้ว ทำไมคนไทยจึงต้องมีการเตรียมตัวรับมือกับภาวะที่รัฐล้มเหลว คำว่ารัฐล้มเหลวนั้นหมายถึงสถานการณ์ที่รัฐบาลไม่สามารถที่จะทำงานในหน้าที่หลักๆได้ในการปกครองดูแลบ้านเมือง ไม่สามารถที่จะดูแลความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนได้อย่างเต็มที่ เช่นปัญหาอาชญากรรมสูงขึ้น การบังคับใช้กฎหมายที่ไม่เป็นธรรม สังคมที่ใช้กฎหมายเข้าห้ำหั่นกันเพื่อเอาชนะ สุดท้ายก็กลายเป็นสังคมสีดำ สังคมสีเทา ไม่สามารถที่จะให้บริการสาธารณะพื้นฐานได้อย่างเต็มที่สำหรับรัฐบาล เช่น การดูแลด้านสาธารณูปโภค น้ำ ไฟฟ้า ประปา การศึกษา ระบบสาธารณสุข มีการทุจริตอย่างสูงในระบบราชการทั้งระบบของนักการเมืองระบบราชการ จนงบประมาณไม่ถึงมือพี่น้องประชาชนทำให้พี่น้องประชาชนนั้นเกิดความเดือดร้อนทุกหย่อมยาก ไม่สามารถที่จะแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจได้การว่างงานเพิ่มมากขึ้น คนจนเพิ่มมากขึ้น คนตกงานคนไร้บ้านเพิ่มมากขึ้น ภาวะแบบนี้เขาเรียกว่าภาวะรัฐล้มเหลว ซึ่งในหลายประเทศเกิดขึ้นแล้ว แต่ประเทศไทยนั้นก็มีเค้าลางว่าอาจจะเกิดขึ้นถ้าสมมติว่าเราปล่อยไปแบบนี้ ทั้งการเมืองก็ไม่มั่นคงไม่แน่นอน ระบบราชการก็มีการทุจริตอย่างมโหฬารอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนเรียกว่ารัฐราชการนั่นเอง ในบริบทของคนไทยนะครับ แม้ว่าจะมีการถึงขั้นเรียกว่ารัฐล้มเหลว แบบเต็มรูปแบบครึ่งรูปแบบหรือว่าเพียงบางส่วนก็ตาม คนไทยก็ต้องมีการเตรียมตัว เพราะว่าถ้าเกิดว่ารัฐล้มเหลวขึ้นมาเนี่ยเราต้องเจอความไม่แน่นอนทางการเมืองทางเศรษฐกิจ แล้วก็ความไม่มั่นคงทางสังคมนั้นสูงมาก ในภาวะที่รัฐล้มเหลวนั้น มือใครยาวสาวได้สาวเอา สิ่งเหล่านี้ทำให้พี่น้องประชาชนไม่สามารถที่จะเข้าถึงระบบสาธารณูปโภค ระบบสาธารณสุข ระบบการศึกษาได้เท่าที่ควร แต่คนมีเงินคนที่มีอำนาจจะเข้าถึงในเรื่องนี้มากกว่าปกติมากกว่าในยุคปัจจุบัน แต่พี่น้องประชาชนคนไทยคนที่ยังหาเช้ากินค่ำอยู่เนี่ยในเรื่องนี้จะเกิดปัญหา แล้วสิ่งที่สำคัญคือว่าถ้าเกิดว่ารัฐล้มเหลว ความเชื่อมั่นต่อสถาบันของรัฐรวมถึงการจัดการวิกฤตโรคระบาดภัยธรรมชาติ สิ่งเหล่านี้อาจจะไม่เข้มแข็งเพราะว่าระบบการเงินมีปัญหาเศรษฐกิจมีปัญหา การใช้อำนาจมีปัญหาทุกอย่างมันก็มีปัญหาเป็นไปทั้งระบบเลยนะครับ ดังนั้นประชาชนคนไทยจะต้องมีการพึ่งพาตนเองมากขึ้น ถ้าหากว่าเกิดภาวะที่รัฐล้มเหลว ไม่ใช่ว่ารัฐล้มเหลวทั้งหมดก็ตามนะครับ รัฐล้มเหลวเพียงบางส่วน เช่นการบังคับใช้กฎหมายการดูแลระบบสาธารณสุขการศึกษาสำหรับพี่น้องประชาชน ถ้าล้มเหลวพวกนี้นะครับก็หมายความว่าประเทศไทยก็จะมีความล่าช้าในการพัฒนา เพราะว่าระบบสาธารณสุข ระบบการศึกษาการศึกษาคือสิ่งพื้นฐานในการที่จะพัฒนาประเทศ ดังนั้นสิ่งเหล่านี้ถ้าเกิดว่ามันล้มเหลวขึ้นมา ปัจจุบันนี้ก็เห็นอยู่เป็นเค้าลางในบางส่วนแล้วนะครับ เราก็ต้องมีการเตรียมตัวไว้เพื่อที่จะรองรับสิ่งเหล่านี้เอาตัวรอดจากภาวะที่อาจเกิดภาวะรัฐล้มเหลวนะครับ อันนี้ไม่ได้พูดให้กลัวนะครับ แต่สิ่งต่างๆเหล่านี้พี่น้องประชาชนทั่วไปแล้วก็พี่น้องเกษตรกรก็ควรรู้ไว้นะครับว่าภาวะรัฐล้มเหลวหรือว่าภาวะที่รัฐไม่สามารถที่จะบริหารจัดการประเทศได้อย่างเต็มที่ การบังคับใช้กฎหมายเสื่อมประสิทธิภาพ แล้วสิ่งต่างๆมันจะตามมาก็คือความล้มเหลวในการบริหารงานของรัฐบาลนั่นเอง ดังนั้นการเตรียมตัวอย่างแรกในการเตรียมรับมือภาวะรัฐล้มเหลว ก็คือการสร้างภูมิคุ้มกันทางเศรษฐกิจ สิ่งแรกที่พี่น้องประชาชนพี่น้องเกษตรกรจะต้องสร้างก็คือ การออมเงินฉุกเฉินหรือว่าการออมเงินให้เป็นนิสัย การออมเงินที่เป็นนิสัยนี้เป็นสิ่งที่มีความสำคัญมากๆนะครับสำหรับพี่น้องเกษตรกรพี่น้องประชาชนทั่วไป ถึงแม้ว่าหลายคนบอกว่าไม่มีเงินออมต้องใช้เงินทุกวัน ท่านลองออมเงินวันละ5บาท10บาทดูนะครับให้มันเป็นนิสัยให้มันเป็นสิ่งที่เราทำจนเคยชินไปแล้ว สิ่งเหล่านี้ถ้าเราทำจนเคยชินไปแล้วเนี่ยมันจะเริ่มจาก5บาท10บาทสุดท้าย มันจะกลายเป็นการออมเงินรายวันรายเดือนรายปีของเรา สิ่งเหล่านี้เวลาที่มันวิกฤตขึ้นมานะครับเกิดภาวะรัฐล้มเหลว รัฐไม่มีเงินในการที่จะดูแลพี่น้องประชาชน ก็สามารถที่จะนำเงินฉุกเฉินเหล่านี้ออกมาใช้ได้ เราสามารถที่จะบริหารจัดการเงินเหล่านี้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ เพราะในตอนที่เราเก็บเงินนั้น เราก็มีระเบียบวินัยมากพอสมควรแล้ว ดังนั้นระเบียบวินัยเหล่านี้มันจะทำให้เราสามารถที่จะบริหารจัดการเงินได้อย่างมีประสิทธิภาพ และมีระเบียบวินัย ต่อมาก็คือการกระจายความเสี่ยง อย่างที่ผมพูดไปในหลายคลิปแล้วครับว่า เราสามารถที่จะหารายได้มากกว่า1ทาง ดังนั้นปัจจุบันนี้ใครก็ตามนะครับพี่น้องประชาชนพี่น้องเกษตรกรที่มีรายได้เพียงแค่ทางเดียวก็คือจากการทำการเกษตรนั้น ควรหาวิธีการอื่นนะครับหาวิธีการเพิ่มรายได้ให้มากกว่า1ช่องทาง มากกว่าการที่เราจะรอทำการเกษตร หรือขายผลผลิตทางการเกษตร สมมุติว่าสินค้าเกษตรราคาตกต่ำแบบปัจจุบันนี้เราก็ขาดทุนหรือถ้าใครได้กำไรก็ได้กำไรน้อย ถ้าหากว่าเราหารายได้ทางอื่นที่มันถูกกฎหมาย ถูกศีลธรรม เช่น การเป็นอินฟลูเอนเซอร์ การทำ YouTube การทำแอปสีฟ้าสีดำ การทำนายหน้าแอปสีดำนายหน้าแอปสีส้ม พวกนี้ถ้าเราเรียนรู้เราทำเป็น เราจะมีรายได้มากกว่า1ทางครับ ดังนั้นพี่น้องเกษตรกรพี่น้องประชาชนคนไทยลองดูนะครับว่าช่องทางต่างเหล่านี้เรียนฟรีทำฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย เพียงแค่เรามีแค่มือถือแล้วก็อินเทอร์เน็ตในมือแค่นั้นเองครับ สิ่งเหล่านี้พี่น้องประชาชนพี่น้องเกษตรกรทั่วไปนั้น ไม่ว่าจะอายุขนาดไหนนะครับ ก็ลองทำดูผมเชื่อว่าหลายท่านมีความรู้ความสามารถในเรื่องนี้ ถึงไม่มีความรู้ก็เรียนรู้ได้ครับ ทางแอป YouTube เนี่ยเขามีสอนในหลาย ๆ อาจารย์ในหลาย ๆ ช่องนะครับ เต็มไปหมดท่านลองเรียนรู้ดูนะครับ เพราะว่าสิ่งเหล่านี้มันเรียนรู้กันได้ แล้วก็หลายคนก็ประสบความสำเร็จ บางคนอายุ 50 60 70 ก็ยังประสบความสำเร็จกับคำว่านายหน้าแอปสีดำนายหน้าแอปสีส้ม หรือว่าการทำ YouTube เลย มันเป็นรายได้ทางที่2ทางที่3ก็ว่ากันไป สิ่งเหล่านี้มันคือการกระจายความเสี่ยงในภาวะที่อาจเกิดภาวะล้มเหลวสำหรับเรานะครับ ดังนั้นทักษะใหม่ๆเหล่านี้จึงเป็นสิ่งที่พี่น้องประชาชนพี่น้องเกษตรกรควรเรียนรู้ไว้แล้วก็เรียนรู้ให้มากๆ เพราะว่าโลกอนาคตนั้นคำว่าโลกดิจิตอลโลกแห่งควอนตัมนั้นกำลังจะมา ดังนั้นพี่น้องเกษตรกรพี่น้องประชาชนทั่วไปต้องเรียนรู้ทักษะใหม่ๆเหล่านี้นะครับในการหาเงินออนไลน์ การเป็นนายหน้าต่างๆนี่ที่มันถูกกฎหมายนี่ท่านเรียนรู้เลยนะครับ ทุกคนมีมือถือ ทุกคนมีอินเทอร์เน็ตในมือ ผมเชื่อว่า 90 กว่าเปอร์เซ็นต์มีมือถือแล้วก็มือถือนั้นมีอินเทอร์เน็ตเป็นของตัวเอง ท่านสามารถที่จะสร้างรายได้จากโลกออนไลน์มากกว่า 1 ช่องทางได้อย่างแน่นอนครับ ลองดูครับ ต่อมาในเรื่องที่ 2 การเตรียมรับมือของรัฐล้มเหลวก็คือการสร้างเครือข่ายความช่วยเหลือ ถ้าเกิดว่ารัฐล้มเหลวขึ้นมานี่การบริหารจัดการในเรื่องของระบบสาธารณสุขระบบการศึกษานั้น ก็จะล้มเหลวไปด้วย การล้มเหลวคือว่าพี่น้องประชาชนพี่น้องเกษตรกรนั้น ไม่สามารถที่จะเข้าถึงบริการด้านการศึกษา บริการด้านสาธารณสุข หรือว่าบริการให้ความช่วยเหลือต่างๆ ที่เคยมีมานั้นเข้าถึงยาก ดังนั้นการสร้างเครือข่ายในการช่วยเหลือกันเอง เชื่อมโยงกับชุมชนท้องถิ่น เช่นการออมทรัพย์วิสาหกิจชุมชน การสร้างกลุ่มอสมให้มีความเข้มแข็งในพื้นที่ สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่มีความสำคัญมากๆนะครับ รวมทั้งการให้การศึกษาบุตรหลาน การที่ บุตรหลานจบมานะครับ จบปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอก หรือข้าราชการต่างๆก็ตามครับ ถ้าสมมุติว่าระบบการศึกษาไทยมันล้มเหลวนี่เราก็ช่วยพี่น้องประชาชนพี่น้องเกษตรกรทั่วไป ช่วยบุตรหลานของเราในการที่จะเป็นติวเตอร์ให้การศึกษาแบบพิเศษ สอนพิเศษวันเสาร์วันอาทิตย์เป็นจิตอาสาแบบเนี้ยก็คือการสร้างเครือข่ายในชุมชนให้มีความเข้มแข็ง เพื่อรองรับภาวะที่รัฐอาจล้มเหลว ต่อมาก็คือในเรื่องของการวางแผนการรับมือภัยพิบัติหรือว่าเหตุฉุกเฉินต่างๆ ในท้องถิ่น ในท้องถิ่นในพื้นที่ของเรานะครับ ก็มีฝ่ายปกครองกำนันผู้ใหญ่บ้าน มีอบต มีเทศบาล มีอบจ เครือข่ายเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่มีความสำคัญมากๆนะครับ ถ้าเกิดว่ารัฐล้มเหลว อบจ เทศบาลอบต อาจจะไม่มีงบประมาณ แต่เรามีกำลังคนในการที่จะช่วยเหลือกัน สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่พี่น้องเกษตรกรพี่น้องประชาชน แล้วก็คนในชุมชนจะต้องมีการร่วมมือร่วมใจแล้วก็สร้างเครือข่ายร่วมกัน เพื่อที่จะรองรับหากเกิดภาวะภัยพิบัติในชุมชนในท้องที่ของเราครับ สิ่งนี้เป็นสิ่งที่มีความสำคัญมากๆ ถ้าเกิดว่าภาวะที่รัฐไม่สามารถที่จะใช้อำนาจได้อย่างเต็มที่เงินขาดมือ แล้วก็การบังคับใช้กฎหมายนั้นไร้ประสิทธิภาพ ในเรื่องของการสร้างเครือข่ายจึงเป็นสิ่งที่มีความสำคัญสำหรับพี่น้องประชาชนพี่น้องเกษตรกรทั่วไป ทุกวันนี้มันก็มีอยู่แล้วนะครับสำหรับประเทศไทยแต่ว่าต้องสร้างให้มีความเข้มแข็งมากขึ้นกว่านี้ สิ่งต่อมาก็คือการติดตามข้อมูลข่าวสาร การใช้สิทธิพลเมือง การติดตามนโยบายของรัฐเพื่อให้รู้เท่าทันเหตุการณ์การเปลี่ยนแปลง การเรียกร้องด้วยความโปร่งใสหรือว่าการเรียกร้องต่างๆ ที่เราควรมีควรได้ ถ้าเกิดว่ารัฐล้มเหลว รัฐไม่มีเงินช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกร รัฐไม่สามารถที่จะส่งเสริมให้ประชาชนเข้าถึงการศึกษาเข้าถึงระบบสาธารณสุขได้อย่างเต็มที่ ดังนั้นพี่น้องเกษตรกรพี่น้องประชาชนทั่วไป จึงต้องมีการติดตามข่าว แล้วก็มีการติดตามการใช้สิทธิพลเมืองให้มากขึ้น เพราะว่า ยิ่งสิทธิเข้าถึงยาก ยิ่งต้องมีการติดตามการใช้สิทธิการติดตามข้อมูลข่าวสารให้มากขึ้น เพราะว่ายิ่งของมีน้อยเราไม่สามารถที่จะเข้าถึงระบบสาธารณสุข เข้าถึงระบบการศึกษาได้อย่างเต็มที่ เรายิ่งต้องติดตามข้อมูลข่าวสารแล้วก็การใช้สิทธิของเราให้สามารถที่จะเข้าถึงได้มากกว่าแต่ก่อนนั่นเอง ดังนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นสิ่งที่มีความสำคัญมากๆนะครับ การรักษาสิทธิของตัวเองในฐานะพลเมืองคนหนึ่ง จึงเป็นสิ่งที่เราต้องติดตามข้อมูลข่าวสารแล้วก็ใช้สิทธิให้เต็มที่ เราพยายามที่จะเข้าถึงสิทธิด้านการศึกษา สิทธิด้านพลเมือง สิทธิในการช่วยเหลือจากรัฐบาล ถึงแม้ว่าจะเกิดภาวะล้มเหลวสิ่งเหล่านี้จึงเป็นสิ่งที่มีความจำเป็นต่อพี่น้องเกษตรกรพี่น้องประชาชน เพราะการรับรู้ข้อมูลข่าวสารนั่นก็หมายความว่าเรารับรู้ความเคลื่อนไหวของประเทศด้วยเช่นกัน ต่อมาในหัวข้อที่ 4 ก็คือ การฝึกทักษะในการเอาตัวรอด แล้วก็การช่วยเหลือคนอื่น การฝึกทักษะในการเอาตัวรอดอย่างที่ผมพูดไปคือว่ามันมีทักษะในการหารายได้ ทักษะในการช่วยเหลือตัวเองในด้านสุขภาพ ทักษะในการฝึกในเรื่องของการศึกษาการเรียนรู้ด้วยตัวเอง สิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับมันเป็นสิ่งที่มีความจำเป็น ถ้าเกิดภาวะรัฐล้มเหลว เพราะถ้าเกิดภาวะรัฐล้มเหลว พี่น้องประชาชนพี่น้องเกษตรกรทั่วไป จะต้องยืนด้วยขาของตัวเอง ไม่ใช่ว่าพึ่งพารัฐแต่อย่างเดียว ปัจจุบันนี้เราก็ยืนด้วยขาของตัวเองแล้วนะครับ แต่ว่าในภาวะแบบนั้นก็คือภาวะที่รัฐล้มเหลวนั้น เราจำเป็นจะต้องยืนด้วยขาของตัวเองให้มากขึ้น ดังนั้นทักษะในการเอาตัวรอด ทักษะในการหาเงิน ทักษะในการดูแลสุขภาพ ทักษะในเรื่องของเสริมความรู้ความสามารถในการหาเงินของเรานั้น จึงเป็นสิ่งที่มีความสำคัญมากๆ ดังนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้ที่ผมพูดมานะไม่ใช่ว่าพูดให้กลัวแต่ว่าพูดให้ท่านนั้นได้มีการเตรียมตัว เพราะว่าทุกวันนี้ไม่ว่ารัฐบาลเอง ระบบราชการเอง มองซ้ายมองขวาก็กลายเป็นว่ามันย่ำแย่กว่าที่เคยเป็นมา วันหนึ่งเราอาจจะเหมือนต่างประเทศที่เกิดภาวะรัฐล้มเหลว รัฐไม่มีเงินปล่อยให้พี่น้องประชาชนดูแลกันเอง ถ้าถึงจุดนั้นประเทศไทยก็คงต้องมีการเตรียมตัว คนไทยจะต้องมีการเตรียมตัวพี่น้องเกษตรกรจะต้องมีการเตรียมตัวไว้แต่เนิ่นๆ เตรียมตัวก่อนก็รอดก่อนครับ